วิธีการใส่ก็เอาด้านแหลมนะครับ ใส่สวนขึ้นไปนะครับผม นี่นะครับ มันจะอยู่ประมาณอย่างนี้นะครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย ถ้าน้องอายุ หก ปี อย่าดูคนเดียว ไปเรียกเพื่อนที่อายุ หก ปีมานั่งดูด้วยกัน จะได้ครบ สิบสอง ปี เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว แต่ยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GGM Fishing ที วี นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาบอกวิธีการต่อนะครับสายหน้านะครับในการตกปลากดนะครับ ในความเข้าใจของผมนะครับผม ซึ่ง มือใหม่นะครับหัด มือใหม่นะครับ ก็สามารถที่จะเอาไปลองทำได้นะครับ แล้วก็มือโปรทุกท่านนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดนะครับ ก็คอมเมนต์แนะนำกันได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับ วิธีการผูกนะครับตัวเบ็ดนะครับ กับการต่อตะกั่วนะครับ สไตล์ GGM Fishing นะครับ ผมจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งวันนี้ก็วัตถุดิบเลย ไม่ใช่วัตถุดิบ วัสดุเลยนะครับ อุปกรณ์นะครับ ผมหลักๆก็มีนี่ครับ คันเบ็ดนะครับ คันเบ็ด คันเบ็ดที่ผมใช้นี่ใช้แค่หกฟุตหกนะครับ ผมแล้วก็รอกนี่ครับเบอร์พันพร้อมกับสายนะครับสิบปอนด์นะครับ ผมใช้สายสิบปอนด์นะครับก็สายแบบที่เขาตกสปิลมาลองเล่นดูนะครับ ผมถ้าขาดก็คือขาดเลยนะครับ ผมก็ไม่เสียดายนะครับ เอาสนุกสนุกนะครับ ผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการมัดกันดีกว่านะครับ เรา พร้อมแล้วไปกันเลยนะครับ ผมโอเค เอาละครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับ ผมซึ่ง จุดแรกนะครับ ที่เราจะทำนะครับ ผม นี่นะครับ ก็คือสายนี้นะครับ ก็คือสายที่ต่อมาจากรอกนะครับ ผมเดี๋ยวเราจะใส่ตะกั่วนะครับ ตะกั่วนี่ผมไม่ทราบว่ากี่กรัมนะครับ มันก็มีประมาณเท่ากับ เล็กกว่านิ้วก้อยนิดนึงนะครับ ผม ก็คือวิธีการใส่นะครับ ก็ วิธีการใส่ก็เอาด้านแหลมนะครับ ใส่สวนขึ้นไปนะครับ ผม นี่นะครับ มันจะอยู่ประมาณอย่างนี้นะครับ แล้วก็ให้เราใช้ลูกปัดนะครับ ใครที่มีลูกปัดก็เอาลูกปัดมาใส่นะครับ ใส่ลูกปัดเพื่ออะไรนะครับ ผมเพื่อที่จะเวลา เวลาตะกั่วนะครับ วิ่งเข้ากลับมาชนกับลูกลูกหมุนนะครับ มันจะ ช่วยเซฟในเรื่องของการที่จะทำให้สายขาดได้นะครับ ผม สายข้างหน้าที่ต่อกับกิ๊บนะครับขาดนะครับ การวิธีการมัดกิ๊บก็ เป็นเงื่อนปกตินะครับ ที่ใช้ใน เอาไปตกปลาช่อนนะครับ ก็คือใส่สายไปนะครับสำหรับผมผมจะใช้เงื่อนนี้นะครับ แล้วก็หมุนลูกหมุนนะครับ ผม ให้มันเกลียวนะครับ จากนั้นนะครับนำสายที่ปลายมือนะครับ ผม ยัดเข้าไปในรู นะครับ ตรงนี้ แล้วดึงให้แน่นนะครับ นี่คือ วิธีการดึงก็ค่อยๆดึงนะครับผม โอเคนะครับ มันก็จะได้แบบนี้นะครับผมนี่นี่นะครับ มันก็จะวิ่งได้นะครับ ช่วงข้างบน นะครับ นี่ ตรงนี้ก็เป็นกิฟต์นะครับ ผมใส่กิฟต์ทำไมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ การต่อ สายหน้านะครับ ต่อสายหน้ากันเลยนะครับ อันนี้ก็ชุดนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับผม วิธีการต่อสายหน้านะครับ ก็มีตัวเบ็ด นะครับ นี่ ตัวเบ็ดนะครับ น่าจะเป็นเบอร์ แปดหรือเบอร์เก้าผมไม่มั่นใจนะครับ ใหญ่ๆหน่อยนะครับ ผมแล้วก็ลูกหมุนนะครับ แล้วก็แล้วก็สายนะครับ สายผมจะใช้เท่ากับอ่าสายนะสายสายของ ด้านบนก็คือสิบปอนด์นะครับ หรือว่าใช้เล็กกว่านั้นก็ได้นะครับ ผม แล้วก็วัดสักคืบหนึ่งนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตัดนะครับ วิธีการที่เราจะมัดนะครับ ลูกหมุนก็ เหมือนกับ อ่าที่เรามัดกิฟตะกี้นะครับ ก็คือยัดใส่เข้าไปแล้วก็ หมุนลูกหมุนครับให้มันเป็นเกลียว เหมือนกันนะครับ มันจะตัด สายส่วนเกินออกนะครับ ส่วนตัวเบ็ดนะครับ ผมตัวเบ็ดก็ วิธีการมัดผมก็คือ จับตัวเบ็ดในแบบนี้นะครับ นี่ทางทางด้านซ้ายนะครับ แล้วก็เอาปลายของ ด้านขวานะครับ ผมปลายเอ็นนะครับ ใส่เข้าไปในรูนะครับ ใส่ไปแล้วก็ดึงมาประมาณ นี้นะครับ แล้วก็จับ แล้วก็เอากลับมาหมุนนะครับ นี่ สักห้ารอบนะครับห้าหกรอบนะครับ หมุนเสร็จนะครับ ให้ใช้มือขวานะครับ บีบตรงหมุนไว้นะครับ มันจะเหลือห่วง ห่วงตรงนี้นะครับ ให้เราเอาปลายเอ็นนะครับ ยัดเข้าห่วง แล้วก็ดึงดึงทางด้านล่างนี้นะครับ ดึงสายด้านล่าง แล้วก็ด้านบนนะครับ ให้มันเป็นรูปลักษณะแบบนี้ นี่นะครับ พอดึงได้แล้วมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ แน่นนะครับผม แล้วก็ตัดส่วนเกินออก อันนี้เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ สายหน้านะครับ ในการตกปลากด แล้วก็ ตะกั่วนะครับ วิธีการต่อก็ง่ายๆนะครับ เอาลูกหมุน นะครับ ใส่เข้าไปในกิ๊บ อืม เรียบร้อยนะครับผมนี่มีเพียงเท่านี้ นะครับ นี่นะครับ ไปดู จาก ตะกั่วนะครับไล่ลงมานะครับปื๊ด เป็นตัวเบ็ดนะครับอันนี้จะมากกว่าหนึ่งคืบก็ได้นะครับคืบครึ่งหรือเท่าไหร่ก็ได้นะครับกับความเหมาะสมนะครับโอเคนะครับ วิธีการทำก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมอาจจะดูยืดเยื้อไปนิดนึงเพราะว่าต้องใช้เวลาในการ มัดตัวเบ็ดนะครับแล้วก็มัดนู่นนี่นั่นด้วยนะครับผมก็วิธีการทำก็มี ประมาณเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ของ GGM Fishing ที วี นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไคร้บ แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ